ตอนนี้ การแสดงก็แบบละคร feedback ดีมาก
ขอบคุณค่ะ
เป็นไงบ้างได้ติดตามผลงานของตัวเองไหม
ค่ะแม่บุตร
Feedback ตัวเองไหม
ดูค่ะ ก็เห็น feedback ของใครหลายๆคน เขาก็พูดถึงกันเรื่องเรือนธาตุ
ค่ะ
ก็ดีใจมากค่ะ แล้วก็เรตติ้งก็ถือว่าตกน่าตกใจมาก 4.8 ก็
เออชื่นใจไหมชื่นใจไหม
ชื่นใจค่ะ คือจริงๆนักแสดงเรื่องนี้คือตื่นเต้นกันตั้งแต่ก่อน ตั้งแต่ถ่ายจบก็ตื่นเต้นแล้ว เพราะว่าอยากดูละครตัวเองมาก
ดู feedback แบบ real time แบบทวิตเตอร์แบบเป็นยังไงก็มี feedback ถึงเราว่ายังไง
ดูค่ะ
แฟนๆส่งมายังไงบ้าง
วันที่ on air วันแรกค่ะ พวกหนูก็นัดกันแก๊งนักแสดงไปเจอกันที่บ้านพี่หนุ่มผู้กำกับก็ไปนั่งดูพร้อมกัน
อืม
แล้วก็พอจบเบรกก็เปิดทวิตเตอร์ค่ะเปิด
เออ
X
เปิด X เปิด X
<laughs> เปิด X เข้าไปดูว่า เอ๊ะ เรือนธาตุ EP 1 เป็นยังไงบ้าง ก็ feedback ดีมากเลยค่ะ ขึ้นเทรนด์อันดับ2ด้วยขอบคุณทุกคนมากค่ะ
อ่า หลายคนก็ชื่นชมว่าอยู่กับรุ่นใหญ่แต่เราไม่จมไม่หาย
ไม่จมไม่หาย
ว่ารุ่นเด็ก
เลยเออ
เลย
ก็เอาอยู่อะไรอย่างนี้เออ
จริงเหรอคะ ก็ขอบคุณค่ะขอบคุณที่คิดอย่างนั้น
เออ
หนูก็ดีใจมากๆไม่ตอนนั้นหนูก็คือหนูมองหน้าตัวเองแบบทำไมเด็กจัง
อ้าว แล้วตอนนั้นเราเป็นยังไงบ้าง เอา
<laughs> แต่ว่า เอ้ย ก็ถือว่าแบบภูมิใจค่ะ ออกมาตามที่ตัวเองคิดไว้ในตอนนั้น
ความยากในตอนนั้นในการปะทะกับแบบรุ่นใหญ่อะไรอย่างเงี้ยเราต้องแบบให้ถึงเขายังไงบ้างให้เท่าเขายังไงบ้าง
เออเราต้อง ผลักตัวเองขึ้นไปยังไงบ้าง
ยากมากค่ะ เพราะว่าโหความพี่นุ่นเนาะ พี่นุ่นศิรพันธ์ศิรหมื่นศิรแสนศิรล้าน
เออ แสน
พี่เขาเก่งมากๆอยู่แล้วแล้วคือเขาเป็นระดับปรมาจารย์
อืมอืม ค่ะ
แต่ว่าถือว่าเป็นเรื่องดี ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีของหนูที่แบบครั้งหนึ่งในชีวิตได้เคยปะทะกับเขาได้ซีน
อุ้ย
เออ
ใช่ พี่เขาส่งดีมากค่ะ
หนูดูภูมิใจมาก
ภูมิใจ
หนูภูมิใจมากแต่หนูคิดว่าที่หนูเล่นได้ค่ะ
เออเออ
ก็เพราะว่าพี่นุ่นส่งมาดีมากๆด้วยเหมือนกัน
อย่างแฟนๆก็ชมว่าฉากดราม่าแบบอ๊ะอายสั่งได้น้ำตาสั่งได้
น้ำตามา เออ
ไม่ หนูก็ปล่อยตัวตามไป
เออ
เออ moment นั้นมันยังไง
moment นั้นเป็นไงบ้างมันยากมันแค่ไหน
มันหยดแมะพอดีตึ๊ก
<laughs> ไม่รู้เลยค่ะ แต่ว่า
เออ
ก็ เหมือนคิดว่าตัวเองเป็นตัวละครเป็นบุษบงไป แล้วพี่นุ่นเขาส่งมาแรงมากอะเราก็เล่นตามที่เรารู้สึกไปค่ะ
เออ
แต่ว่าก็ออกมาน่าภูมิใจค่ะ เอ้ย
หลังจากนี้มันจะมีหนักกว่านี้ขึ้นไหมคะ
วันนี้ไหมมีก็
<laughs> วิ spoil ได้เหรอ <laughs> มีค่ะ
เออ
เออ
มีหนักขึ้นแน่นอน คือจริงๆเรื่องเราดำเนินเรื่องไวมากผ่านไป2ตอนก็หลายล้านเรื่องแล้ว
อืม หลายเรื่องแล้ว
แต่มันมีอีกประมาณพันล้านเรื่องที่กำลังจะเกิดขึ้นหลังจากนี้ค่ะ
โอ้โห พันล้านเรื่องเลยเหรอลูก
มาแล้วเรื่องเรา
ใช่ต้องรอดูตอนต่อๆไป
เรียกว่าหายเหนื่อยไหมเพราะแบบ
เออ
feedback ดี
หายเหนื่อยมากค่ะ หายเหนื่อยมาก มีกำลังใจในการเล่นละคร มีกำลังใจในการทำงานในทุกๆวันแล้ว
คนรอบข้างเพื่อนๆในวงว่ายังไงบ้างอะ
พี่ๆถาม
อืม
ว่าโดนถีบจริงหรือเปล่า
เออ
แล้วตอบเขาไปว่า
หนูก็บอกว่าก็ซี่โครงหักอ๋อไม่ใช่
โอ้โห
<laughs> เราเล่นเราเล่นไม่ใช่นะคะเฮ้ยก็บอกเขาไปว่าไม่ได้ถีบจริง
เออ
แต่พี่เขาก็แบบชื่นชมพี่นุ่นกันว่าเฮ้ยเล่นดีมาก แกเล่นเหมือนมากจนแบบถีบจริงปะวะ
อ่ะแล้วเขาไม่ชมเราเหรอ
เออ
<laughs> ชมค่ะชมชมเขาก็บอกว่าเล่นเหมือนมากแบบดูเจ็บจริง
เออ เออ เออ
เออ
ก็แบบอ่ะภูมิใจเพื่อนชมว่าเราเออทำได้
ภูมิใจเพื่อนชม
ใช่ค่ะ
อ่ะ
อ่ะ
ภูมิใจ
งานวงบ้างงานวงคอนเสิร์ตเตรียมตัวไปถึงไหนแล้ว
คอนเสิร์ตใด
โหคอนเสิร์ต10กุมภานี้อีก
ใช่
อ่า
10
กว่าวัน
กว่าวัน
อืมอืมสิบกว่าวันลูก
มันขนาดไหนแล้วคะตอนนี้เตรียมตัว
อุ้ยตอนนี้ ก็ถือว่าเข้มข้นค่ะเดี๋ยวหนูจบงานนี้หนูก็ต้องวิ่งไปซ้อมต่อ
อืม
ตอนนี้พี่ๆกำลังซ้อมอยู่
เออ เออเออเออ
ใช่เดี๋ยวหนูวิ่งไปซ้อมต่อก็ตื่นเต้นค่ะ เพราะว่าอีกไม่กี่วันก็จะถึงแล
เอ้อมันคือ
ว
ๆยังไง
อันนี้คือ
คอนเสิร์ตเดี่ยว
อีกครั้งหนึ่งของ4EVE ที่จะ
ค่ะ
สร้างแบบว่า
เป็นคอนเสิร์ตครั้งที่ 2 เป็นคอนเสิร์ตใหญ่แล้วก็เล่นที่
ใช่
Impact ด้วย Impact Arena จริงๆ
เออ
พวกหนูเคยขึ้น Impact ไปรอบนึง แต่ว่าอันนั้นนะยังไม่ใช่คอนเสิร์ตแบบของตัวเอง
ของตัวเองอืม
แล้วครั้งนี้เป็นคอนเสิร์ตของตัวเองแล้วก็ ภูมิใจด้วย ตื่นเต้นด้วย แล้วก็อยากจะทำออกมาให้ดีมากๆด้วยเหมือนกัน
ปังอลังการเบอร์ไหนคะ
เฮ้ยดูทำเสียง
เฮ้ย หนูไม่รู้อ่ะ
<laughs> อ้าว
เออ
คือหนูอ่ะยังไม่ได้ไปซ้อมกับเวทีจริง ก็เลยยังไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไง
อ๋อ
แต่ตอนนี้ก็ตื่นเต้นอยู่เหมือนกัน อยากเห็นแล้วว่าเวทีจะเป็นยังไง เอฟเฟกต์จะเป็นยังไง ก็รอลุ้นไปพร้อมทุกคนเนี่ยแหละค่ะ
ความโชว์เพลงอะไรใดๆที่เราซ้อมมาอะไรเงี้ยมันจะยังไง
ความโชว์
โชว์บอกเลยว่า <laughs> เยอะมาก
อืม
โชว์เยอะมาก
กี่เพลงนะลูก
โห หลายหลายค่ะ
คร่าวๆคร่าว
ประมาณ20
20ขึ้นแน่นอนละกัน 20ขึ้นแน่นอนจริงๆหนูก็ไม่มั่นใจว่าเท่าไหร่แ
ๆโอ้โห อืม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 
อืม
ต่ว่าเกิน20แน่นอน
โอ้
อ่า
ตอนนี้เหมือนงานเยอะมากแยกร่างยังไง
แยกร่างยังไงบ้าง
โอเคว่า
หนูเป็นนินจาค่ะ
เออมีหลายร่างเหรอ
ใช่ หนูมีคาถาพิเศษ
เออ
ใช่แล้วก็ท่องไปทุกวันนี่เดี๋ยวเดินไปเดินมาก็ท่องไปเรื่อยๆมันจะได้มีหลายร่าง
แล้วนี่ร่างไหน แล้วนี่ร่างไหน
อันนี้ร่างสาวยูนิโคล
<laughs>
เออ
เออ
คิวงานมันกระทบวงบ้างไหมคะเวลาเราต้องแบบอ่ะมารับงานอื่นเพราะงานเราหลากหลาย
อุ๊ย
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
ไม่นะคะหนูก็เหมือนทางทีมเขาก็จัดการได้ค่ะเขาก็คุยกันว่าโอเคเดี๋ยวครึ่งเช้ามาตรงนี้แล้วเดี๋ยวพอเสร็จงานตรงนี้ก็ต้องรีบวิ่งไปซ้อมนะ
โอ้
ใช่แต่ว่าก็สบายดีค่ะพี่ๆในวงก็มีงานพอๆกับเราเนี่ยแหละเขาก็แบ่งกันไป
อืมอืม
แต่เราก็ไหวเนาะไม่
ยังไหวนะ
ไหวค่ะ
ไม่ป่งไม่ป่วยได้
ไม่ป่วยนะ
ไหวค่ะตอนนี้ไม่ป่วยค่ะ
เออ
ตอนนี้ไม่ป่วย
หนูมีปณิธานไว้ว่าหนูจะไม่ป่วยจนกว่าจะขึ้นคอนจบ
หรือว่างานมาได้อีก
นะ ได้อยู่ไหมหรือ
ยังพอมีคิว
ได้อยู่ไหม
พอก่อน
ได้ไหมได้ไหม
ได้
<laughs>
<laughs> หนูชอบทำงานค่ะ
เออ
อ่ะโอเคฝากด้วยทั้งละครทั้งคอนเสิร์ตหน่อย
โอเคฝากทั้งละครลูก
โอเคค่ะ ก็ฝากทุกคนนะคะ รอติดตามทั้งผลงานละครเรือนธาตุนะคะ ทางช่อง 3 แล้วก็ฝากผลงานวงของหนูด้วยนะคะ เดี๋ยววันที่ 10 นี้จะมีคอน ก็บัตรโซเอาแล้ว แต่ว่าไม่เป็นไรค่ะ ทุกคนรอดูได้ตาม X หรือว่าตามอะไรใดๆที่เดี๋ยวจะมีปล่อยออกมาได้นะคะ ฝากด้วยค่ะ
ติดตามข่าวบันเทิงได้ที่NineEntertain ทุกช่องทาง กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ